การนำเข้าลำโพงจากสิงคโปร์มาไทย เรามาแนะนำนะครับ ข้อดีของการนำเข้าลำโพงจากสิงคโปร์มาไทยก็คือเป็นสินค้าของแท้คุณภาพสูง สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการค้าระดับโลก มีแบรนด์ลำโพงชั้นนำมากมาย สินค้าส่วนใหญ่เป็นของแท้และได้ มาตรฐานสากล และก็ราคาถูกกว่าซื้อในไทย หากนำเข้าจากแหล่งขายตรงหรือซื้อตรงจากผู้ผลิต อาจได้ราคาถูกกว่า หรือจากตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ สิงคโปร์เป็นเขตปลอดภาษีช่วย ลดต้นทุนการนำเข้านะครับ แล้วก็มีโอกาสเข้าถึงรุ่นใหม่ก่อนใคร บางรุ่นอาจเปิดตัวที่สิงคโปร์ก่อนเข้ามาจำหน่ายในไทย สามารถสั่งเข้ามาขายก่อนที่ตลาดไทยจะมีจำหน่าย มีตัวเลือกที่หลากหลายกว่าร้านค้าในสิงคโปร์มีลำโพงหลายแบรนด์ที่อาจไม่มีขายในไทย แล้วก็มีทั้งลำโพงอัจฉริยะหรือ AI Speaker รุ่นใหม่ๆที่ยังไม่มีจำหน่ายในไทย AI Speaker อาจจะช่วยปรับขนาดปรับคุณภาพของเสียงให้เป็นอย่างที่เราต้องการ สามารถนำเข้าจำนวนมากเพื่อขายต่อได้ หากนำเข้ามาแบบรถใหญ่ จะได้ราคาที่ส่งที่สูงกว่าขายปลีกในไทยนะครับ เราก็มาแนะนำแบรนด์ระดับ high-end นะครับ แบรนด์ UK แบรนด์ Focus เนี่ย แบรนด์นิยมก็มี Bosch Sonos Marshall ก็มีนะครับผม สมมติแต่ถ้าท่านต้องการหาว่าจะหาจากสิงคโปร์ได้ยังไงเราแนะนำวิธีสมมติเอาต้องการ Marshall Marshall นับพิมพ์ SG เท่านี้ก็ได้แล้วครับจากสิงคโปร์เหมือนต้องการแบรนด์อื่นท่านก็พิมพ์ไป ต้องการนำเข้าแบรนด์ ตัวนี้จาก อังกฤษนะครับ นี่ก็จะมีขึ้นมาครับผมเห็นไหมวิธีการหาสินค้าสิงคโปร์ก็ไม่ยากก็แค่พิมพ์ SG ต่อท้าย ส่วนนำเข้ายิ่งไม่ยากใหญ่เลยครับเนี่ยให้เราบริการให้ได้ครับ ก็ท่านสามารถติดต่อ ขอรับโค้ดที่อยู่หรือรายละเอียดเพิ่มเติมในการนำเข้าสินค้าประเภทอื่นจากสิงคโปร์ได้ แต่ทางเราที่แฟนเพจเกียวต้น Import Line Official @272VXIPR นะครับ หรือที่อีเมล _ton_gel@hotmail.com นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมเราจะพยายามหาสินค้าดีๆจากฮ่องกงสิงคโปร์หรือจากยุโรปอเมริกามาให้ท่าน จะจำหน่ายต่อไปนำเข้ามาใช้เองก็ได้สำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ